อืม ได้ยินไหมว่าฉันรักเธอ ได้ยินไหมหนึ่งคำว่ารัก รักเธอที่สุด เธอเปรียบเหมือนหนึ่งลมหายใจ เธอรู้ไหม ว่าทุกวัน ทุกนาทีที่มีเธอนั้นสำคัญแค่ไหน เธอทำให้คนคน
สมศักดิ์ศรีมากนะครับ ผมขอเสียงกรี๊ดดังให้กับสองคนสุดท้ายอีกครั้งหนึ่งนะครับ คุณแก้มและคุณฟลุ๊กนะครับ เดอะสตาร์คนใหม่ของเมืองไทยได้แก่ ขอแสดงความยินดีกับ แก้มครับ ในที่สุด สาวใต้คนนี้ ก็สามารถ
สวัสดีครับ สวัสดีน้องสาวที่น่ารักนะครับ ซึ่งต้องบอกว่ารู้จักกันมานานนะเจ็ดปีแล้วเนาะแล้วก็ต้องบอกว่าชีวิตก็ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะระหกระเหินเหมือนกัน <laughs> งานก็คล้ายๆกันพอๆกันอยู่ด้วยกันมาตลอดยังไงก็ขอให้มีความสุขมากๆแล้วกันนะครับในวันเกิดนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าอ่าที่ผ่านมาอาจจะแบบไม่ค่อยได้เจอกันมากเท่าไหร่อาจจะไม่ค่อยได้ปรึกษากันไม่ค่อยได้แนะนำอะไรกันเท่าไหร่แต่ว่าก็ไม่เป็นไรมีอะไรก็ไลน์มาได้นะครับ แต่ว่าวันนี้เรามีคนอีกคนหนึ่งที่จะมาให้ birthday ด้วยนะครับเฮ้ยเฮ้ยอย่าบังครับ
ถ่ายอะไรอ่ะ ถ่ายอะไรอ่ะ
ให้ birthday น้องแก้ม The Star
แก้มเป็นใครอ่ะ
แก้ม The Star ที่สวยๆผอมๆหุ่นดีๆ
เอาอย่างนี้แก้ม
อ่า ครับ
พี่ไม่ขออะไรมาก พี่อวยพรอย่างเดียว
ครับ
ปีหน้าขอให้ขาวกว่านี้พี่ก็ปลื้มแล้ว น้ำตาพี่ก็ไหลแล้ว จริง ๆ
คุณ
ทำบุญเนี่ย เวลาไปทำบุญนะ
ครับ
ไม่ต้องซื้อสังฆทาน
ซื้อปูนขาว
ไม่ต้องซื้อเทียน เอาสำลีลูกนะสำลีไป เอาน้ำมาเอามานี่น้ำมานี่
ครับ อุ้ยนางเอก
เอาสำลีลูกนะสำลีไป เอาน้ำมาแก้มแก้มมันเกิดแก้ม
ครับ
ครับแก้มขอให้อุดมไปด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิทานทาสารสมบัตินะครับคิดสิ่งใดสมปรารถนา
แก้มเดอะสตาร์ครับ ครับ พี่ไป
ส
เธอ
ตักบาตรมา
าธุหลับเห็นเงินพันฝันเห็นเงินหมื่นตื่นเห็นเงินแสนครับผมลาธ
สาธุ ครับ ครับผม ลาครับสาธุ
สา
ุ
ครับ
สาสา
อ๋อครับผมโทษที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 
ครับผม ครับ ครับ
เอาไม่ไม่ขออะไรมากขอให้ข่าวขึ้นพวกพี่ก็ปลื้มใจแล้ว
ครับ
แรงอะค่ะ
มันมันมันคงยากนะฮะ
เป็นห่วงทุกวันนี้ไม่ได้เป็นห่วงแก้ม
ครับ
เสียงแบบ
เป็น เป็นห่วงสปอตไลท์งาน
อ๋อครับ
มันเบาเยอะ
ครับ
กลัวว่าเดี๋ยวขั้วจะไหม้หรือ
อ๋อ
ครับ
เปล่า
อ่านี่ขนเขินหายหมดแล้ว
ผมไม่น่าเรียกมันมาเลยนะช่างมันเถอะนะอย่าไปสนใจนะอย่าไปสนใจ
ครับผมมีความสุขมากครับแก้มครับ
ครับผม
Happy birthday
โอ้ย โอ้ยเหนื่อย
ครับ birthday นะครับน้องแก้มนะครับก็ โตขึ้นอีกปีหนึ่งนะครับ ก็ขอให้เป็นผู้ใหญ่ที่ดีนะครับผมก็สวยวันสวยคืนครับ แล้วก็ขอให้ขาวขึ้นนะจ๊ะบ๊ายบาย
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ คุณ wichayanee Happy Birthday นะคะ มีความสุขมาก ๆ นะคะ เจเอลซ่าของน้อง แล้วก็ขอให้มีความสุข ขอให้สุขภาพแข็งแรง ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตนะคะ ส่วนเรื่องหัวใจเนี่ย เรารอพร้อมกันนะ ถ้าพี่ยังไม่มี น้องก็ยังไม่มี คอยดู โอ <laughs> เคค่ะ บ๊ายบาย ขอให้มีความสุขมาก ๆ นะ Let it go.
Let it go. I am one with the wind that's gone.
สุขสันต์วันเกิดพี่แก้มวิชญาณีนะคะ ก็ขอให้มีความสุขมากแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรง เงินทองไหลมาเทมาแล้วก็สวยวันสวยคืนอย่างนี้ตลอดไปครับผมสวัสดีค่ะ
พี่แก้มวิชญาณีนะครับผมนี่ครับผม Happy Birthday ครับก็เป็นพี่สาวที่น่ารักอย่างนี้มาตั้งนานแล้วนะครับ ก็ขอให้พี่น่ารักอย่างนี้แล้วก็สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ขอ Happy Birthday อวยพรให้พี่เจริญรุ่งเรืองกว่านี้ไปอีกนะครับผมตอนนี้พี่ก็สวยมากๆแล้วขอให้สวยวันสวยคืนอีกนะครับ Happy Birthday ครับ
นะครับ ก็เป็นแถลงการณ์จากผมนะครับ คณะตสชนะครับ ครับก็แก้มวันเกิดของแก้มนะครับ ขอให้แก้มมีความสุขมากๆ แก้มเป็นน้องสาวที่น่ารักมากนะครับ ตั้งแต่รู้จักกันมาห้าปี ผมไม่เคยแกล้งแก้มเลย ไม่เคยทำอะไรให้แก้มต้องขุ่นเคืองนะครับ และผมก็จะเป็นอย่างนั้นต่อไป
สบายแล้วพวกเราสบายแล้ว
ผมจะคอยปกป้อง แล้วก็ดูแลแก้มในทุกๆเรื่อง ผมจะ protect protect แก้มเองนะครับ ไม่ต้องห่วง
ไปครับผมเอ่อแก้มขยับมาข้างหน้านิดนึงให้มันโดนแสงหน่อย
ผมจะ protect ตราบใดที่โตโน่ยังมีลมหายใจอยู่ ไม่มีใครจะมาแกล้งแก้มมาล้อแก้มได้
ครูโดดได้ไหมครูขออนุญาตโดด
ขออนุญาตเกลียดถุงมือครูแก้มไหม
เกลียดว่ะ
ถามจริงครูสอนอยู่เอสกิโมเหรอ
แก้มคือน้องของพี่ พี่รักแก้ม Happy Birthday ครับ
ฮะ ว่า
คือเดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนครับ พี่ม้ายืนอยู่ตรงกลางครับ
โอ้โทษโทษโทษ
Happy birthday to you. ถามว่าน้องอายไหม ทำสิ่งนี้เพื่อพี่แก้มนะคะ Happy birthday นะคะพี่แก้มขอให้มีความสุขมากๆพี่สาวที่สุดรักของน้องรักมากจริงค่ะพี่แก้มนะคะก็รู้จักกันมานี่ก็ หกห้าหกปีแล้วนะคะที่รู้จักกันมานะคะก็ คือจะบอกว่าพี่แก้มเป็นพี่สาวที่ดีมากของแฟนจริงๆนะเป็นคนเดียวที่เป็นแบบว่า เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ของเราจริงเรารู้สึกว่าเออเรามีอะไรคล้ายๆกันเราก็เลยแบบคุยกันรู้เรื่องนะคะจนตอนนี้เนี่ยรู้จักมาหกปีแล้วคือ ไม่มีอะไรจะพูดจริงนอกจากคำว่ารักมากจริงนะแก้มเราคอยให้กำลังใจกันตลอดนะคะแล้วก็ปีนี้เนี่ยพี่แก้มเข้ายี่สิบหกแล้วอุ้ยตาย ยี่สิบหกแล้วนะคะก็ ขอให้พี่แก้มมีความสุขมากๆขอให้พี่แก้ม เจอรักแท้สักที ขอให้พี่แก้มมีแฟนสักทีนะคะชีวิตของเรามันต้องมีความรักนะคะพี่แก้มค่ะมันถึงจะต้องสดใสนะยังไงก็ขอให้พี่แก้มเนี่ยได้เจอกับคนคนนั้นเร็วๆนะจริงๆแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จไปเรื่อยรอดูทุกๆอย่างของพี่แก้มเสมอนะคะอยากบอกว่ารักมากๆแล้วก็ขอบคุณมากๆที่พี่แก้มแบบคอยให้กำลังใจเป็นแบบ เป็นที่พึ่งทางจิตใจของน้องจริงไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะคะแล้วก็แบบ คือเรามีอะไรเราก็แชร์กันตลอดดีใจที่แบบว่าได้มารู้จักกับพี่แก้มได้มาสนิทกันนะยังไงก็ขอให้ อยากเห็นพี่แก้มแบบ ประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นขึ้นไปอีกเท่าที่จะเป็นไปได้เลยนะยังไงน้องคนนี้ เป็นกำลังใจให้ทุกเรื่องเอาใจช่วยเสมอนะรักมากจริง Love you พี่แก้มคะ
พี่แก้ม วันเกิดปีนี้แม่ขอแจมนิดนึงเนาะอยากแจมอ่ะ อยากอวยพรพี่แก้มขอให้พี่แก้มของแม่เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานคิดสิ่งใดขอให้สมหวังสมความตั้งใจทุกอย่างเลย แต่ถ้าคิดอีกอย่างหนึ่งแม่ไม่ให้ ถ้าคิดอยากมีแฟนก็อยาก อยากให้อยู่ดูแลน้องๆไปนานๆนะคะ โอนะโอเครักพี่แก้มนะคะรักมากๆก็ ให้ร่ำให้รวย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 จนไม่มีใครเทียบได้เลย รักนะคะ love you
สวัสดีครับ wichayanee เปียกิน
ยี่สิบหกปี
แข่งเอ่อเป็นสาวแล้วนะฮะก็ขอให้พี่แก้ม มีความสุขมากแล้วกันขอให้พี่แก้มเจอคนดีๆนะครับผมไม่ใช่พวกผมกับตั้มสองคน
เจอคนดีๆหมายความว่าเนื้อคู่เหรอ
ไม่ไม่ไม่เจอคนดีๆไง
เออ
แฟนๆที่น่ารักอย่างนี้
ถูกดี
เนื้อคู่อย่าเพิ่งเจอทำงานก่อนอยู่กับน้องก่อน
แบบ
อ่านไปก็ได้
ที่ผมบอกพี่คือผมรักพี่แก้มมากเพราะว่าเขาเป็นพี่สาวที่ผมแบบไม่อยากให้เขามีแฟน
อืม อืม
คือผมรู้สึกว่าด้วยความที่เราผูกพันกันมันห่วงห่วงไหม
ห่วงห่วง อืม ห่วง
ใช่ไหม
ครับผมก็ขอให้แก้มมีความสุขนะครับผมสวยขึ้นสวยขึ้นขอให้สวยและรวยมาก
ครับ
ถ้าเกิดว่า อนาคตจะมีคู่ครองขอให้มีแฟนรวย
ใช่
ครับผมขอให้หล่อเท่าพวกเราพอ
วราวุธ
ครับ
ขี้เร
ครับแต่ว่าต้องผ่าน
เซนเซอร์ก่อน
พวกเราก่อน
ครับผมก็รักพี่แก้ม
รักมากครับ
มีความสุขมาก
ครับขอให้
ที่สุดของแจ้แล้ว
งานเยอะๆคนรักเยอะๆนะครับผม
ครับ
birthday ครับ
นิวจะ New Year แล้วเนี่ย
เออจะมีเยอะ
ฉันคนเดิมจะรักไม่เป็น จะขอเป็นคนที่รักเธอยิ่งกว่าคน ไหนไหน
คือเธอ จากนี้จนวันตายเธอคือสุดท้ายของทั้งชีวิตและหัวใจ ฉันมั่นใจ เธอคือสุดท้ายของทั้งชีวิตและหัวใจ
จำได้ไหมครับเพลงนี้เป็นเพลงที่เราได้ร้องคู่กันเป็นเพลงแรกนะครับ แล้วก็ขอให้พี่สาวคนนี้นะครับมีความสุขมากๆในวันเกิดนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับช่วงเวลา สองสาม ปีที่ผ่านมาที่คอยดูแลให้กำลังใจมาตลอดนะครับ ก็ผมเองก็จะเป็นกำลังใจให้เสมอเหมือนกันนะครับ Happy Birthday นะครับขอให้มีความสุขมากๆ แล้วก็วันเกิดเราค่อยไปดูคอนเสิร์ตด้วยกันนะพี่แก้ม
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ก็วันนี้นะคะวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน พศ สองพันห้าร้อย ห้าสิบแปด แล้วนะคะ ก็เป็นวันที่พี่แก้มอายุครบ ยี่สิบหก ปีบริบูรณ์นะคะ ก็อยากให้พี่แก้มมีความสุขมากๆ มีผลงานดีๆนะคะ แล้วก็เป็นที่รักของแฟนคลับอย่างนี้ตลอดไปนะคะ เป็นพี่ที่น่ารักของน้อง เป็นลูกที่ดีของแม่ แล้วก็อืมตั้งใจทำงานนะคะ เก็บเงิน เอาไว้นะคะ ไว้แบบว่าในอนาคตเผื่อต้องมีอะไรที่ต้องใช้จริงจัง ก็อยากให้พี่แก้มเก็บเงินเยอะๆ แล้วก็ เอ่อมีความสุขกับชีวิตทุกๆปีตลอดไป เกดก็จะอยู่อยู่อยู่ข้างๆพี่แก้มตลอดไปนะคะ ก็ถ้ามีความทุกข์หรือว่าไม่สบายใจอะไรก็สามารถมาระบายที่น้องได้เสมอ รักพี่แก้มมากๆ แล้วก็อยากให้พี่แก้ม รักเกดมากๆเหมือนกัน ของขวัญเดี๋ยวรอก่อนนะ เดี๋ยวไปหามาให้ แต่ว่าวันนี้ก็อยากจะอวยพรให้พี่แก้ม มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ แล้วก็อยู่คู่กับคนไทยตลอดไป
เดย์นะแก้มนะนี่ก็ยี่สิบหกปีแล้วนะลูก มีความสุขมากๆ เป็นเด็กดี และน่ารักอย่างนี้ อ่า ยังไงอ่ะแต่อยากให้เจอเนื้อคู่นะ แต่ไม่เจอก็ถ้าถ้ายังไม่เจอก็อยู่กับแม่ก็ได้แม่ยินดีนะคะ มีความสุขมากๆ